Bell วี สองร้อยแปดสิบ Valor เป็นเครื่องบินโรเตอร์เอียง Twin Rotor รุ่นใหม่ที่พัฒนาโดยบริษัท Bell Textron ในสหรัฐอเมริกา ซึ่งถูกออกแบบมาเพื่อเป็นอากาศยานจู่โจมระยะไกลรุ่นต่อไปของกองทัพบกสหรัฐภายใต้โครงการ Future Long Range Assault Aircraft เอฟ แอล อาร์ เอ เอ และเป็นส่วนหนึ่งของแผนพัฒนาระบบอากาศยานรุ่นใหม่ของกองทัพ Future Vertical Lift เอฟ วี แอล ซึ่งมุ่งเน้นเพิ่มศักยภาพทางยุทธศาสตร์ของกองทัพเพื่อรองรับการปฏิบัติการในอนาคตโดยรวมระบบอากาศยานให้ทันสมัยและมีประสิทธิภาพเหนือกว่าเฮลิคอปเตอร์แบบเดิมอย่างมาก วี สองร้อยแปดสิบ Valor ใช้การออกแบบโรเตอร์เอียงที่ช่วยให้สามารถบินขึ้นลงในแนวดิ่งเหมือนเฮลิคอปเตอร์ แต่ในขณะเดียวกันก็สามารถบินไปข้างหน้าเหมือนเครื่องบินปีกคงที่ ทำให้มีความเร็วและพิสัยทำการที่สูงกว่าเฮลิคอปเตอร์ทั่วไปอย่าง ยู เอช หกสิบ Black Hawk อย่างชัดเจน โดยมันถูกพัฒนาด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย เช่นระบบควบคุมการบินแบบ Fly-by-Wire และสถาปัตยกรรมระบบเปิด Open System Architecture ที่รองรับการอัปเกรดเทคโนโลยีใหม่ๆในอนาคต ในเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบห้า กองทัพบกสหรัฐอเมริกาได้ประกาศให้ วี สองร้อยแปดสิบ Valor มีชื่อทางการว่า เอ็ม วี เจ็ดสิบห้า เมื่อถูกเลือกเป็นเครื่องบินจู่โจมระยะไกลรุ่นหลัก ภายใต้โครงการ เอฟ แอล อาร์ เอ เอ ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อทดแทนเฮลิคอปเตอร์ Black Hawk บางส่วนในกองทัพโดยการเลือกครั้งนี้ถือเป็นก้าวสำคัญในการปรับปรุงความสามารถด้านอากาศยานของกองทัพ เนื่องจาก เอ็ม วี เจ็ดสิบห้า จะช่วยเพิ่มระยะการปฏิบัติการความเร็วและความยืดหยุ่นในการปฏิบัติหน้าที่ต่างๆบนสนามรบเช่นการจู่โจม การขนส่งบุคลากร การลำเลียงและการเคลื่อนย้ายพลเรือนหรือทหารที่บาดเจ็บไปยังพื้นที่ปลอดภัย หนึ่งในคุณสมบัติที่โดดเด่นของ วี สองร้อยแปดสิบ คือความเร็วครูซที่สูงมากเมื่อเทียบกับเฮลิคอปเตอร์ทั่วไป โดยมันสามารถบินได้เร็วเกือบเท่าเครื่องบินรบปีกคงที่ ซึ่งช่วยให้กองทัพสามารถส่งกำลังและอุปกรณ์ไปยังจุดหมายปลายทางได้รวดเร็วกว่าเดิมเป็นอย่างมาก นอกจากนี้มันยังมีพิสัยการปฏิบัติการที่ไกลกว่ามาก ซึ่งหมายความว่าภารกิจที่ต้องการเข้าถึงพื้นที่ห่างไกล หรืออยู่ภายใต้การคุกคามจากศัตรูสามารถทำได้อย่างมีประสิทธิภาพและปลอดภัยมากขึ้น โดยไม่ต้องใช้จุดขึ้นลงที่เฉพาะเจาะจงเหมือนเครื่องบินทั่วไป แผนการพัฒนาล่าสุดของ วี สองร้อยแปดสิบ ระบุว่าโครงการได้เข้าสู่ระยะการพัฒนาวิศวกรรมและการผลิต Engineering and Manufacturing Development อี เอ็ม ดี หลังจากที่ผ่านการตรวจสอบการออกแบบพื้นฐานและการทดสอบต่างๆที่สำคัญแล้วซึ่งเป็นช่วงที่ทีมพัฒนาจะสร้างต้นแบบหลายเครื่องเพื่อทดสอบคุณสมบัติจริงของระบบและยืนยันว่าการออกแบบสามารถตอบสนองความต้องการของกองทัพได้จริง ก่อนที่จะเริ่มการผลิตในระดับที่ต่ำครั้งแรก Low Rate Initial Production ในปี สองพันยี่สิบแปด และคาดว่าการนำเข้าประจำการจริงจะเกิดขึ้นภายในปี สองพันสามสิบ หลังจากเสร็จสิ้นการทดสอบและการประเมินผลอย่างรอบคอบ การพัฒนานี้ยังรวมถึงการร่วมมือกับผู้ผลิตชิ้นส่วนและระบบเทคโนโลยีชั้นนำอย่าง จี อี Aerospace ที่ได้รับการคัดเลือกให้จัดหาโครงสร้างระบบดิจิทัลพื้นฐาน Digital Backbone ระบบบันทึกเสียงและข้อมูล Voice and Data Recorder รวมถึงระบบตรวจสอบสุขภาพของอากาศยาน Health Awareness System ซึ่งทั้ง สาม ระบบนี้เป็นส่วนสำคัญของสถาปัตยกรรมระบบเปิดของ วี สองร้อยแปดสิบ ที่ช่วยให้สามารถรองรับการอัปเกรดและการผนวกรวมกับเทคโนโลยีใหม่ๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ และช่วยให้เครื่องบินสามารถใช้งานได้ในสภาพการรบที่ซับซ้อนมากขึ้นในอนาคต ประโยชน์จากการใช้เทคโนโลยีโรเตอร์เอียงไม่ได้จำกัดอยู่แค่ความเร็วและพิสัยเท่านั้น แต่ยังรวมถึงความสามารถในการปฏิบัติงานที่หลากหลาย เพราะ วี สองร้อยแปดสิบ ถูกออกแบบให้รองรับภารกิจหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการจู่โจมทางอากาศ การปฏิบัติการในเมืองที่ซับซ้อน การช่วยเหลือฉุกเฉิน หรือการสนับสนุนด้านมนุษยธรรมและบรรเทาสาธารณภัย โดยมันสามารถรองรับลูกเรือและทหารได้ถึงประมาณ สิบสี่ คน และสามารถติดตั้งระบบอิเล็กทรอนิกส์ในภารกิจ เช่นระบบเตือนภัยอาวุธหรือเซ็นเซอร์ตรวจจับต่างๆ เพื่อเพิ่มความสามารถในการอยู่รอดและสติปัญญาทางยุทธวิธีบนสนามรบ ด้วยคุณสมบัติทั้งหมดเหล่านี้ วี สองร้อยแปดสิบ Valor หรือ เอ็ม วี เจ็ดสิบห้า ถูกมองว่าเป็นหนึ่งในโครงการพัฒนาทางอากาศยานที่สำคัญที่สุดของกองทัพบกสหรัฐในรอบหลายทศวรรษ เนื่องจากจะเข้ามาแทนที่เฮลิคอปเตอร์แบบเดิมและเปลี่ยนแปลงวิธีการปฏิบัติการทางอากาศของกองทัพทั้งหมด โดยการรวมเอาความเร็วสูงระยะทำการไกลและระบบอากาศยานที่ทันสมัยไว้ในแพลตฟอร์มเดียว ซึ่งจะช่วยให้กองทัพสามารถยืดหยุ่นและพร้อมต่อความท้าทายที่อาจเกิดขึ้นในสนามรบยุคใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น โดยรวมแล้ว Bell วี สองร้อยแปดสิบ Valor เป็นผลงานชิ้นสำคัญที่สะท้อนการเปลี่ยนผ่านของการบินทางทหารจากเฮลิคอปเตอร์แบบเดิมไปสู่ระบบโครงสร้างแบบใหม่ที่ผสานข้อดีของเครื่องบินและเฮลิคอปเตอร์เข้าด้วยกัน เพื่อสร้างความเหนือชั้นด้านยุทธศาสตร์และความสามารถในการปฏิบัติการในอนาคตของกองทัพบกสหรัฐและพันธมิตร ซึ่งกำลังถูกพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้พร้อมใช้งานจริงในปี สองพันสามสิบ ตามแผนที่กำหนดไว้